สวัสดีครับห่างหายไปนานกับHUTCHILLนี่ครับวันนี้จะมาตัดตุ้มตอนนะครับเราตอนไว้ประมาณ2 เดือนที่แล้วไม่ได้ถ่ายไว้นะตอนตุ้มนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแต่ก็วิธีเหมือนเดิมครับวิธีเดียวกันลองไปดูคลิปด้านล่างได้ครับ EP เก่าๆครับ มาดูเดี๋ยววันนี้มาตัดดู ตัดเลยครับ
ใครว่าตอนกิ่งใหญ่ไม่กิ่ง
กิ่งใหญ่ๆไปเลยครับทุกคน
ตอนกิ่งใหญ่ไปเลยกิ่งเล็กเราไม่ตอน
กิ่งเล็กตอนบ่อยแล้ว มาดู นี่ขนาดกิ่งนะ โอ้โห ดูทุกคนครับผมหลังจากตัดลงมาแล้วนะครับผมเราก็จะมาเด็ดใบออกก่อนนะครับ เด็ดใบออกเพื่อลดการคายน้ำนะทุกคน พอเด็ดใบออกแล้วเดี๋ยววิธีการเลี้ยงต้น ก็คือผมจะเอาไปเลี้ยง กับขุยมะพร้าวก่อนนะครับผมจะลงดินเลยแหละแค่จะลองก้นหลุมด้วยขุยมะพร้าว เดี๋ยวมาติดตามหลังจากที่เด็ดใบเหลือแต่ยอดแล้วนะครับผม นี่มาดูตุ้มดูรากกัน วันนี้
รากแน่นๆนะฮะ
มาลุ้นกันว่าจะติดไหมนี่อีกตุ้มหนึ่งนะครับมี2ตุ้มนะกิ่งนี้
นี่รากก็ออกแล้วนะครับ
รากออกมานิดหน่อยนะตุ้มนี้รากมีเท่าไหร่อันนี้ตอนที่หลังนะครับอันนี้ตอนก่อนตุ้มล่างนี่ตอนก่อนนี่ตอนที่หลัง
หนาๆนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้ง
กิ่งใหญ่ๆไปเลย รอลุ้นจะติดไม่ติดครับผมจากที่เราไปตัด ตุ้มตอนมานะครับที่เราไปตัดกิ่งมา นี่ก็จะเป็นวิธีลงหลุมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงหลุมให้ดูอันดับแรกที่ผมใช้นะครับปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยจากทางหน้าเพจนะครับไปดูได้นะครับสรรพคุณนะครับก็เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชนะครับผมช่วยปรับสภาพดินนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม อันอย่างถัดไปก็เป็นขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวส่วนวิธีที่ผมก่อนเอามาใช้ผมก็มีวิธีทำอยู่นะครับยังไงก็ฝากติดตามคลิป เก่าๆเรานะครับไปดูได้ครับ อันถัดไปก็จะเป็นน้ำนะครับผมจะใช้จาวปลวกด้วยนะครับผมใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับช่วยเรื่องระบบรากนะครับพวกเชื้อราจะไม่มากวนนะครับ เรา กันไว้ก่อนนะครับใส่ไว้ก่อนตอนลงหลุมปลูก มาอันนี้ผมเทใส่ในนี้เลยนะครับ ใส่ไป เดี๋ยวค่อยมาใช้กันมา ลองขุยมะพร้าวไปหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับ ใส่ปุ๋ยไปนิดไม่ต้องเยอะครับ แล้วก็ ไปอีกหน่อยนึง ตัดตุ้มเลยครับ ลงอย่างนี้น้ำอย่าขาดนะครับผมแนะนำเลยผมจะ อัดน้ำค่อนข้างเยอะช่วงแรก
รดน้ำเช้าเย็นนะครับ
ๆรดน้ำเช้าเย็นเลย แกะดีๆนะครับระวังรากขาดนะครับผม
หนักแน่นนะครับ
โอเค นะครับจะฝังลงไปเลยครับ ประมาณนี้เลย ไปเลยครับ ผมจะเน้นขุยมะพร้าวนะครับเรื่องแรก ขุยมะพร้าวล่อรากเขาก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลด B1 ด้วยนะครับจะลด B1 วันเว้นวันนะครับ ตรงนี้ โอเคประมาณนี้ครับผมลดน้ำครับ เป็นน้ำจาวปวก นะครับ ถัดไปจะลดเป็น B1 นะครับ กันเชื้อราไว้ก่อน โอเค เรียบร้อยครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยครับเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ